ก็โอเคสรุปออกมาแล้ว ก็คืออร่อยทั้งคู่ ทั้งทุเรียนเข้าไมโครเวฟแล้วก็ทุเรียนไม่ต้องเข้าไมโครเวฟคือทุเรียนมันอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าเราทำให้รสชาติมันแตกต่างโดยการที่เอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วสามารถที่จะเก็บไว้ได้นานนะครับแช่ตู้เย็นเก็บไว้ นะครับก็จะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นช่วงต้นฤดูฝนแล้วก็ช่วงนี้ก็ทุเรียนเนี่ยนะครับในภาคตะวันออกนะจันทบุรีระยองตราดเนี่ยก็เยอะเลยนะครับวันนี้จะพามากินทุเรียนหมอนทองซึ่งเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงเอาเป็นว่าแล้วก็จะมีวิธีกินกันอย่างไรที่ให้รสได้ทุเรียนรสชาติที่แตกต่างแล้วก็มาดูวิธีการปอกทุเรียนเลยครับอ่ะเราจะเตรียมปอกทุเรียนแล้วครับนี่ต้องเตรียมสถานที่หน่อยครับ คือการปอกทุเรียนเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ทุเรียนเนี่ยนะมันก็กินยากนะแต่ว่ามันจะดูวิธีปอกอ่ะก็คือเนี่ยคือมันจะมีรอยธรรมชาติอ่ะ คุณพระเอกตัดก้นให้มันยาวกว่านี้นะครับคือทุเรียนหมอนทองเนี่ยก้นมันจะแหลมเพราะฉะนั้นเราต้องเอาทุเรียนมาตัดก้นก่อนเลยก็ต้องใช้ผ้าเอ่อห่อน้ำปอกทุเรียนโดยการนี่เอ่อคือเมื่อตัดก้นออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีมันจะมีเส้นเส้นรอยแยกธรรมชาติอยู่แต่ว่าบางทีเราก็มองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยที่เนี่ยนะครับรอยแยกธรรมชาติซึ่งถ้าเกิดว่ามันงอมเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะแยกออกจากตรงนี้ได้เลยแกะเพลาะแยกตรงนี้เลยแต่ว่าเราชอบกินกรอบนอกนุ่มในอ่ะมันก็แยกไม่ได้มันก็ต้องกรีดนะครับอ่ะกรีดเลยครับเราจะปอกทุเรียนแล้วครับ ต้องใช้มีดกรีดอ่ะ กรีดไปตามรอยแยกธรรมชาตินั่นแหละแล้วก็เอ่อ แล้วก็พ่อค้าทุเรียนจำเป็นเหลือเกินเนี่ย อันนั้นมันใช่รอยแยกธรรมชาติไหมนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่มันนี่คุณกรีดแบบพ่อค้าทุเรียนนี่ไม่ได้กรีดแบบชาวสวน โอ้อ่าอ่าเป็นผาแตงโมเลยอ่ะเอาเป็นว่าเอาเอาเอาเนื้อออกมาให้กินได้ก็แล้วกันแต่จริงๆแล้วคือมันต้องเอาตรงรอยแยกธรรมชาติ นี่การปอกแบบพ่อค้าที่เขากรีดกรีดกันอ่ะเออคือทุกวันนี้คือมันทุเรียนมันไม่ได้สุกธรรมชาติไงมันสุกแบบว่าใช้ยาบ่มแต่ว่าตอนนี้มันลูกนี้เขาไม่ได้ใช้ยาบ่มนะเนี่ยอ่ะเอาละเอามา แกะออกมา เอาให้กินได้นะ ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ไงก็ได้ทุเรียนออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยหมอนทองนี่เราก็จะแกะเนื้อออกไปดีอ่ะลอง อ่ะโอ้โหเนื้อมันหนาแน่นน่ากินมากเลย นี่ เราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยท่านผู้ชมนี่ ท่านผู้ชมอันนี้กินแบบว่า ไม่ต้องผ่านกรรมวิธีอะไรเลยแงะออกมาแล้วก็กินเลย อือหือ หมอนทอง คือจะมีทุเรียนที่ไหนมันสู้ประเทศไทยได้เนี่ยเนื้อขนาดนี้เนื้อไม่ไม่ถึงเม็ดเลยเนี่ยเนื้อมาก เนื้อหนาแน่น เนื้ออร่อยมาก อือหือตายแล้วร่วง ท่านผู้ชมครับนี่เม็ดเล็กมากเลย อืม เม็ดหนึ่งเนี่ย โอ้โหพูนี่ก็ เต็มที่แล้วครับเนี่ย ยิ่งเพิ่มไขมัน เพิ่มน้ำตาล เพิ่มเบาหวาน เพิ่มเพิ่มแคลอรี่ทุเรียน อืม พูเดียวก็แบบว่า อร่อยมากเลยครับเนื้อ ทีนี้ เราจะลองเปลี่ยนเอาทุเรียนเนี่ย ไปเข้าไมโครเวฟดูสักสิบนาทีว่าทุเรียนออกมาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อ่ะ พระเอกเอาทุเรียนใส่จานเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเอาเข้าตู้ไมโครเวฟละครับ สักสิบนาที เอาเข้าไปเลย แล้วมันเต็มจานไปเหรอ เอาคุณอ่ะ อ่ะเพื่อจะแยกกันดูแล้วระหว่างทุเรียนเวฟเข้าไมโครเวฟคือจริงๆแล้วผมเคยทำทุเรียนเผาแล้วนะครับ ก็รสชาติมันก็อร่อยดีมันก็ไปอย่างนึงแต่ว่าอันนี้จะเป็นทุเรียนเข้าไมโครเวฟอ่ะลองเอาเข้าไปเลยครับ เวฟสักสิบนาที นี่ครับ อ่ะเปิดเลยจัดการสิบนาที นี่ครับเข้าไมโครเวฟ สิบนาทีมาดูกัน หลังจากที่ผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับเราก็ลองมาเปิดดูว่าเอ่อไอ้โอ้ยร้อนฉึงเลยอ่ะ ไอ้โอ้ยมันร้อนอะต้องเอาผ้าจับอะครับ มันร้อนมากนี่ครับเอ่อได้ทุเรียนเวฟมาแล้วสิบนาทีรูปร่างมันก็ถ้ามาเทียบกับเอ่อทุเรียนนี่นะครับสีมันจะเข้มขึ้นเห็นไหมครับสีมันจะเข้มขึ้นอันนี้มันสีจะอ่อนอันนี้สีมันก็จะเข้มขึ้นแต่ว่าเรามาดูที่ว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรบ้างนี่ครับเนื้อมันเนื้อมันจะเป็นแบบนี้ นะครับโอ้โหมันร้อนอ่ะต้องขอทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับเพราะว่ามันร้อนๆอย่างนี้ กินไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวฟันหลุดมาติดทุเรียนเลยจะขอให้มันเย็นก่อนนะครับ
ครับก็พอทิ้งไว้ให้เย็นเนี่ยนะครับที่เราก็จะเห็นสีของความแตกต่างแล้วเราก็จะลองมาชิมรสชาติมันดูระหว่างเนี่ยทุเรียนที่ เวฟ ไมโครเวฟสิบนาทีกับทุเรียนที่ไม่ได้เวฟไมโครเวฟว่ารสชาติแตกต่างกันอย่างไรนี่ครับ มันจะ ลดกลิ่นฉุนของทุเรียนลง รสชาติมันความเหนียวมันเหนียวขึ้น มันมันเปลี่ยนแปลงไปเลยมันไม่เหมือนทุเรียนดั้งเดิม รสชาติไปคนละอย่างเลยครับได้รสชาติที่แตกต่าง แต่บอกว่า อร่อยมากครับ อร่อยจริงๆอ่ะคุณเลทดลอง อ่ะ ให้นี่เลย ลองทดลองดู ว่าเป็นยังไง
อืม
เป็นไง
มันหนืดๆเหมือนคล้ายๆอะไรนะ ทุเรียนกวนเหรอ
เหมือนทุเรียนกวน
ใช่
มันเหมือนแล้วมันมันมัน
ความรู้สึกนะ
อืม แล้วถ้าเทียบกับทุเรียนนี้ล่ะนี่ทุเรียนแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เวฟอ่ะดูดิแตกต่างกันยังไง
<laughs> สัมผัสคนละอย่างกันเลยฮะไม่ใกล้
คนละอย่างแตกต่างไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวคนอื่นมาเทสบ้างอ่ะปลายพระเอกปลายลองกินดูซิระหว่างนี้อันนี้ทำไมมันสีมันเข้มๆกับสีอ่อนๆนะเอาลองกินอันไหนก่อนอ่ะอันโน้นก่อนอ่ะ
ไม่ใกล้เคียงกันเลย ไม่ใกล้เคียงเลย
เอาไปหยิบไปทั้งเม็ดเลยให้กินหนึ่งเม็ด อันนี้เป็นรางวัลพิเศษให้เป็นไงบ้างอันนี้คือทุเรียน หมอนทองแม็กกินฟุ้งเลยนะอร่อยไหมเนื้อแน่น
ว่า
อ่ะคราวนี้ลองกินอันนี้ดูบ้างอันนี้ก็คือทุเรียนทุเรียนที่เอาไปเวฟในไมโครเวฟสิบนาทีอ่ะลองกินดูสิเอาชิ้นนี้เลยอ่ะ จะให้พิสูจน์ความแตกต่างระหว่าง ทุเรียนที่ไม่ได้เวฟกับทุเรียนที่เอาเข้ามาเวฟ รสชาติเป็นไง
มันครับ
กินให้หมดก่อนค่อยวิจารณ์
มันมันมันครับผม
อืม มันมันรสชาติมันเปลี่ยนไปเลย
ครับ
อันไหนอร่อยกว่ากัน
มันก็อร่อยเหมือนกันนะครับแค่มันคนละรสชาติอันนี้มันจะออกหวานหวานอันนี้จะออกมันมัน
เนาะอันนี้หวานหวานนี่มันมันอ่าสรุปก็คือปลายเขาบอกว่าทุเรียนที่เอามาเวฟไมโครเวฟมันมันส่วนอันนี้มันจะเป็นรสหวานธรรมชาติเอาแล้วแต่นะครับ
ครับผม
สองเม็ดพอไหมเนี่ย
ครับ
ดีแล้วทีเนี้ย
อ่ะมาเลยตอนนี้จะให้พระเอกก๊อฟมาทดลองอ่ะคุณก๊อฟอันนี้
ได้ได้ได้
อันนี้ก็คือทุเรียน เวฟในไมโครเวฟสิบนาที
ในในไมโครเวฟ
อ่าลองดูรสชาติเป็นไง
กี่นาทีนะ
เวฟไปสิบนาทีลองกินดูดิเป็นไงบ้าง
อืมมันก็จะแปลกกว่าตัวที่ไม่ได้เวฟ ผมว่ามันก็อร่อยดีนะ
อร่อยใช่ไหม
อืม
อ่ะลองกินแบบ ลองกินแบบว่าอันนี้ไม่ได้เวฟ
ได้ได้ได้
อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้ไม่ได้เวฟอ่ะลองดูดิ
ไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องเยอะมาก อืม
<laughs> แตกต่างกันเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้คือคือไม่ได้สูตรมาที่ไหนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ้าวไม่ได้สูตรจากไหนอร่อยนะใช่ไหม
ผมว่ามันอร่อยนะ เออเออใช่ใช่
เหมือนขนม
ผมก็เคยกินแต่แบบนี้ไงไอ้ที่เป็นเป็นลูกใช่ไหม
อ่า อันเนี้ยทุเรียนเข้าไมโครเวฟทุเรียนเผาก็ได้เอาไปเผาก็ได้แล้วคุณสามารถที่จะเก็บไปได้นานโดยการเอาไปแช่ช่องฟรีซไปนะอยากกินอะไรก็มากินได้เนี่ยนะเก็บเขาเรียกถนอมอาหารเนี่ย
เอออร่อยอร่อยอร่อย
ทุเรียนเข้ามาอร่อยใช่ไหมอร่อยโอเค
อร่อยอร่อยอร่อย อืม
อ่าน่าน่านะวันหลังไปทำกินบ้างนะทุเรียนอย่างนี้ไปเข้าไมโครเวฟ
โอเค อ่าได้ได้ได้เอาไปเวฟประมาณกี่ทีสิบ
สิบนาที
อืมเอออร่อยอร่อยอร่อยทีนี้อร่อย
อืม อร่อยใช่ไหม
เออมันดูแบบแปลกๆแบบหนึ่งเออ
อ่าติดใจละ เหมือนขนม
อืม นี่อร่อยจริงอร่อยอร่อย
โอเค อร่อยจริงเหลืออยู่ชิ้นเดียวนะโอเค
โอ้โหสดมาก อืม
ขอบคุณมาก
นางเอกมาทดลองดูบ้างเอาลองกินทุเรียนเข้าไมโครเวฟสิ
ครับครับ
เอาอันนี้เหรอคะ
เออเอาเลยดูซิว่าเป็นยังไง เนี่ยเห็นไหมเนื้อมันเนี่ยโอ้โหเห็นไหม
ว้าว
ว้าวเดี๋ยวลองกินดู
อืม
ว่าจะเคยกินมาก่อนไหม
อืมอร่อยมากเลยลุง มันเหมือนเหมือนอะไรมันมันเชื่อมญี่ปุ่นเลยอะ
<laughs> เหมือนไม่ใช่ญี่ปุ่น เออ
อร่อยอร่อยค่ะเหนียวหนึบหนึบเลยค่ะ
เหนียวหนึบหนึบ
อ่ะ อืมอร่อยมาก
เออน่ะถ้าลองกินเทียบกับอันนู้นเนี่ยน่ะมาจากลูกเดียวกันนั่นน่ะ อืม อันนู้นก็อันนู้นก็อร่อยอยู่นะเนื้อใช่ไหมนี่ อืม แหม นี่เม็ดบางเม็ดเล็กอ่ะลองกินอันนี้แบบไม่ต้องเข้าไมโครเวฟ เป็นไง
อันนี้จะออกแบบกรอบๆใช่ค่ะ
มันจะหอมกว่าเนาะ อันนี้ถ้าเข้าไมโครเวฟนี่กลิ่นทุเรียนมันจะหายไปเลยนะ
ใช่ค่ะมันเหมือน
เออ เหมือน เหมือนอีกอย่างหนึ่งอะ
เหมือนอีกอย่างหนึ่ง
เหมือนอะไรแปลกๆเนาะ
มันก็อร่อยทั้งสองอย่างนะ
อร่อยทั้งสองอย่างอ่าอ่าอ่าอ้าวยกให้เลยเนี่ยทั้งลูกเลยทั้งเม็ดเลยเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวคุณเลจัดการหมดนะ ก็โอเคสรุปออกมาแล้ว ก็คืออร่อยทั้งคู่ ทั้งทุเรียนเข้าไมโครเวฟแล้วก็ทุเรียนไม่ต้องเข้าไมโครเวฟคือทุเรียนมันอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าเราทำให้รสชาติมันแตกต่างโดยการที่เอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วสามารถที่จะเก็บไว้ได้นานนะครับแช่ตู้เย็นเก็บไว้ นะครับก็จะเป็นการถนอมอาหารวิธีหนึ่งนะครับก็ลองไปทำกินดูนะครับอร่อยอร่อย
อร่อยจริงค่ะอร่อย
อร่อย